สวัสดีครับโค้ชเค Fitterminal dot com เพื่อนๆรู้ดีอยู่แล้วนะครับว่าในการทำ Intermittent Fasting สิบหกทับแปด เพื่อลดไขมัน เราควรกินโปรตีนให้เพียงพอ แต่เพื่อนๆเคยสงสัยไหมครับว่านอกจากจะช่วยสร้างมวลกล้ามเนื้อแล้ว โปรตีนมีส่วนช่วยให้เราลดไขมันได้เร็วขึ้นยังไงบ้าง หรือจริงๆแล้วถ้าเราอยากลดไขมันให้ได้ผลและไม่ตะบะแตก ในแต่ละวันเราควรกินโปรตีนให้ได้มากแค่ไหน และมีวิธีกินโปรตีนแบบไหนบ้างที่จะช่วยให้เราลดไขมันได้เร็วขึ้น วันนี้ผมโค้ชเคจะมาแนะนำสามวิธีในการกินโปรตีนเพื่อลดไขมัน และสร้างมวลกล้ามเนื้อควบคู่ไปกับการทำ Intermittent Fasting สิบหกทับแปด ตามมาเลยครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เพื่อให้เพื่อนๆเข้าใจเหตุผลที่เราต้องกินโปรตีนมากขึ้นเพื่อลดไขมัน ผมอยากให้เพื่อนๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับการทำงานของระบบเมตาบอลิซึมและก็ Food Thermogenesis กันก่อนดีกว่าครับ นั่นก็คือเมื่อเรากินอาหารเข้าไปทุกชนิดนะครับ ร่างกายเราจะต้องเผาผลาญพลังงานแคลอรี่มากขึ้น เพื่อนำมาใช้ในกระบวนการย่อยอาหาร การดูดซึมอาหาร และการนำพลังงานไปใช้นั่นเอง ยิ่งอาหารที่เรากินนะครับมีความใกล้เคียงกับธรรมชาติมากเท่าไหร่ การดึงไขมันมาใช้เพื่อเป็นพลังงานนะครับก็จะมีมากขึ้นเท่านั้น ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ ร่างกายเราจะต้องใช้เวลาและก็พลังงานแคลอรี่มากขึ้น ในการที่จะมาย่อยและก็ดูดซึมปลาแซลมอนมากกว่าขนมปังนั่นเองครับ ต่อมาเพื่อนๆรู้ดีอยู่แล้วนะครับว่าโปรตีน หนึ่ง กรัมจะให้พลังงานประมาณ สี่ แคลอรี่ แต่คำถามคือทฤษฎีนี้มาจากไหน และตอนนี้มันยังใช้ได้อยู่หรือเปล่า Metabolizable Energy หรือว่า เอ็ม อี นะครับ ถูกคิดค้นและก็พัฒนาขึ้นมา โดยนักวิทยาศาสตร์ที่มีชื่อว่า Atwater ซึ่งเขาได้สรุปมาชัดเจนว่าโปรตีนและก็คาร์โบไฮเดรต หนึ่ง กรัมนะครับจะให้พลังงาน สี่ แคลอรี่ แอลกอฮอล์นะครับ หนึ่ง กรัมจะให้พลังงาน เจ็ด แคลอรี่ และไขมันทุกชนิดนะครับ หนึ่ง กรัมจะให้พลังงาน เก้า แคลอรี่นั่นเอง แต่ดร. Atwater นะครับได้คิดค้นสูตรนี้ขึ้นมาก่อนที่นักวิทยาศาสตร์จะพบว่าร่างกายเราจะต้องเผาผลาญไขมันมาเป็นพลังงานผ่านระบบเมตาบอลิซึมเพื่อที่จะมาย่อยและก็ดูดซึมอาหารที่กินเข้าไป ซึ่งจะมีชื่อเรียกว่า Diet Induced Thermogenesis หรือว่า Thermic Effect of Food ครับ ยกตัวอย่างเช่นกรดอะมิโนลูซีนที่ได้จากอาหารที่มีโปรตีนสูงนะครับ ในปริมาณ หนึ่ง กรัมจะให้พลังงาน หกจุดห้า แคลอรี่ แต่พอผ่านกระบวนการย่อยและก็ดูดซึมนะครับ แคลอรี่จะเหลืออยู่แค่ประมาณ สี่จุดหก แคลอรี่เท่านั้น หลังจากนั้นนะครับร่างกายก็จะนำกรดอะมิโนนี้ไปใช้ในกระบวนการสร้างมวลกล้ามเนื้อหรือว่า Protein Synthesis ซึ่งจะทำให้พลังงานที่เหลือจริงๆนะครับจะอยู่ที่ประมาณ สามถึงสามจุดเจ็ด แคลอรี่เท่านั้นเอง เพื่อนๆจะเห็นแล้วนะครับว่าอาหารทุกชนิดที่กินเข้าไป ร่างกายเราจะต้องเผาผลาญไขมันเพื่อมาเป็นพลังงานในการย่อยและก็ดูดซึม ต่อมานะครับการที่ร่างกายจะนำสารอาหารไปใช้ในกระบวนการต่างๆ พลังงานแคลอรี่ที่กินเข้าไปนะครับก็จะหายไปอีก ทีนี้คำถามต่อมาก็คือทำไมโปรตีนถึงเป็นสารอาหารที่สำคัญที่สุดในการลดไขมัน นั่นก็เป็นเพราะว่าในบรรดาอาหารที่ใกล้เคียงกับธรรมชาติหรือว่า Whole Foods นะครับอาหารโปรตีนสูงถือว่าเป็นอาหารที่กระตุ้น Thermic Effect of Food ได้เยอะที่สุด หรือว่าร่างกายเรานะครับจะต้องใช้เวลาและก็พลังงานมากขึ้น ในการที่จะมาย่อยและก็ดูดซึมโปรตีนนั่นเอง นั่นเป็นเพราะว่าโปรตีนจะมีไนโตรเจนอยู่ และการที่ร่างกายเราจะใช้โปรตีนได้นะครับร่างกายต้องแยกไนโตรเจนออกจากกรดอะมิโนก่อน ดังนั้นแค่เรากินโปรตีนมากขึ้นนะครับเราจะสามารถกระตุ้นให้ร่างกายเผาผลาญไขมันมากขึ้น เพื่อที่จะมาย่อยและก็ดูดซึมโปรตีน ซึ่งพลังงานแคลอรี่นะครับอาจจะมากถึง ยี่สิบถึ ถึงสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่าสูงมากๆครับ เพื่อนๆจะเห็นแล้วนะครับว่าถึงแม้ว่าโปรตีน หนึ่ง กรัมจะให้พลังงาน สี่ แคลอรี่ แต่เมื่อผ่านกระบวนการย่อยอาหารการดูดซึมและก็การนำไปใช้ พลังงานแคลอรี่ที่เหลือนะครับอาจจะเหลือแค่ประมาณ สาม แคลอรี่ต่อ หนึ่ง กรัมเท่านั้น นอกจากนี้นะครับนักวิจัยยังยืนยันมาด้วยว่าโปรตีนเป็นสารอาหารที่ทำให้เราอิ่มท้องนานที่สุดเมื่อเปรียบเทียบกับไขมันและก็คาร์โบไฮเดรตนั่นเป็นเพราะว่าโปรตีนจะไปกระตุ้นการหลั่งฮอร์โมนอิ่มโดยเฉพาะฮอร์โมน พี วาย วาย และก็ฮอร์โมน จี แอล พี วัน นั่นเองครับอีกทั้งโปรตีนยังมีส่วนช่วยลดระดับฮอร์โมนหิวนั่นก็คือฮอร์โมนเกรลินอีกด้วยครับนี่ก็คือเหตุผลที่ว่าทำไมผมถึงอยากแนะนำให้เพื่อนกินอาหารที่มีโปรตีนสูงมากขึ้นเป้าหมายหรือปริมาณโปรตีนที่เราควรกินต่อวันนะครับจะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของปริมาณแคลอรี่ที่ร่างกายต้องการต่อวันซึ่งถ้าเพื่อนๆมาถึงจุดนี้ได้นะครับเพื่อนๆอาจจะสามารถลดไขมันได้มากถึง ห้าร้อย กรัมต่ออาทิตย์เลยทีเดียวครับพอเรากินโปรตีนให้เพียงพอต่อความต้องการของร่างกายนะครับเราจะสามารถสร้างมวลกล้ามเนื้อหรือรักษามวลกล้ามเนื้อไม่ให้สูญเสียไประหว่างการลดไขมันได้ซึ่งก็จะช่วยทำให้พละกำลังไม่ตกระหว่างการลดไขมันระบบเผาผลาญหรือว่าระบบเมตาบอลิซึมนะครับจะทำงานได้ดีอย่างต่อเนื่องและเราก็จะเสี่ยงที่จะโยโย่น้อยลงนั่นเองครับยังไม่เพียงเท่านี้นะครับสุขภาพผมสุขภาพผิวและก็สุขภาพเล็บจะแข็งแรงและก็ดีขึ้นตามมาด้วยซึ่งเพื่อนๆส่วนใหญ่นะครับจะสามารถสังเกตได้เลยว่าในอาทิตย์แรกที่เรากินโปรตีนเพิ่มมากขึ้นนะครับผิวเราจะเนียนขึ้นผมเราจะร่วงน้อยลงและเล็บก็จะแข็งขึ้นดังนั้นการกินอาหารที่ใกล้เคียงกับธรรมชาติที่มีโปรตีนคุณภาพสูงนะครับจึงเป็นปัจจัยที่สำคัญที่สุดในการลดไขมันโดยเฉพาะเนื้อสัตว์ติดมันน้อยผลิตภัณฑ์นมเช่นนมวัว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปลาและก็อาหารทะเลเป็นต้นครับเมื่อเพื่อนๆรู้เหตุผลเบื้องต้นที่เราควรกินโปรตีนมากขึ้นและผลลัพธ์ดีๆที่เราจะได้แล้วนะครับเรามาดูกันต่อเลยดีกว่าครับว่า สาม วิธีในการกินโปรตีนเพื่อลดไขมันด้วยสูตร Intermittent Fasting สิบหกทับแปด มีอะไรบ้างวิธีที่หนึ่งก็คือกินโปรตีนให้ได้ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของปริมาณแคลอรี่ที่ร่างกายต้องการต่อวันในการลดไขมันด้วยสูตร Intermittent Fasting สิบหกทับแปด นะครับเพื่อนๆควรกินโปรตีนให้มากขึ้นเป้าหมายนะครับนั่นก็คือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของปริมาณแคลอรี่ที่ร่างกายต้องการต่อวันยกตัวอย่างนะครับถ้าในหนึ่งวันเรากินอาหาร หนึ่งพันสองร้อย แคลอรี่โปรตีน หกสิบเปอร์เซ็นต์ จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัมหรือว่าประมาณ สี่ร้อยแปดสิบ แคลอรี่ครับถ้าเพื่อนๆคนไหนเพิ่งเริ่มปรับตัวเพื่อกินโปรตีนให้มากขึ้นและยังกินได้น้อยอยู่ผมแนะนำให้พยายามกินให้ใกล้เคียงกับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ให้ได้มากที่สุดครับและจากประสบการณ์ตรงในการเทรนออนไลน์นะครับปริมาณโปรตีนต่อวันที่เพื่อนๆผู้หญิงสามารถทำได้ดีจะอยู่ที่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อวันครับเพราะการกินโปรตีนเท่านี้นะครับเราจะไม่รู้สึกอิ่มเกินไปสามารถควบคุมปริมาณโปรตีนให้พอดีได้อย่างต่อเนื่องและช่วยให้เราไม่หลุดไปกินขนมหรือว่าตะบะแตกระหว่างการลดไขมันครับทิปที่สองก็คือกินโปรตีนก่อนมี cheat meal ทุกครั้งในการลดไขมันด้วยสูตร Intermittent Fasting สิบหกทับแปด นะครับเพื่อนๆสามารถมี cheat meal ได้และผมแนะนำว่าเพื่อนๆควรมี cheat meal ประมาณ หนึ่งถึงสอง มื้อต่ออาทิตย์เท่านั้นต่อมานะครับเพื่อที่เราจะสามารถควบคุมปริมาณ junk food ได้ดีขึ้นผมแนะนำให้เพื่อนๆกินโปรตีนให้เพียงพอในแต่ละวันและอาหารมื้อแรกก่อนที่จะมี cheat meal นะครับผมแนะนำให้เพื่อนๆอัดโปรตีนไปก่อนเลยปริมาณที่แนะนำนะครับนั่นก็คือ หนึ่ง กรัมต่อน้ำหนักตัว หนึ่ง กิโลกรัมผมไม่แนะนำให้เพื่อนไปกิน cheat meal เป็นอันดับแรกเพราะเราอาจจะหิวเกินไป และไม่สามารถควบคุมปริมาณได้นั่นเองครับ พอถึงเวลาที่เพื่อนๆอยากมี cheat meal นะครับ ผมแนะนำให้เพื่อนๆกินอาหารที่ชอบ เราสามารถกินอะไรก็ได้ที่อยากกิน คำแนะนำจากผมก็คือกินให้เสร็จไปเลยในมื้อนั้น เราไม่ควรซื้ออาหารขยะกลับบ้านครับ ต่อมานะครับถ้ามีการดื่มแอลกอฮอล์ด้วย ผมแนะนำให้เพื่อนเลือกดื่มแอลกอฮอล์ที่ไม่มีคาร์โบไฮเดรตสูง ยกตัวอย่างเช่นตะกิล่าวอดก้า และก็บรันดี แล้วก็พยายามเลี่ยงเบียร์และก็ไวน์ที่มีน้ำตาลสูงๆเป็นต้นครับ ทิปที่ สาม ก็คือกินผักและก็ผลไม้ควบคู่ไปกับการกินโปรตีนสูงด้วย ก่อนอื่นเรามาพูดถึงการกินผลไม้ควบคู่ไปกับการกินโปรตีนเพื่อลดไขมันกันก่อนดีกว่าครับ เพราะในการลดไขมันด้วยสูตร Intermittent Fasting สิบหกทับแปด นะครับ ผมแนะนำให้เพื่อนกินผลไม้ทุกวัน เพราะในผลไม้นะครับจะมีทั้งน้ำตาลกลูโคสและก็น้ำตาลฟรุกโตสที่จะช่วยให้เรารู้สึกสดชื่นตลอดเวลาไม่มีอารมณ์เหวี่ยงวีน และมีพละกำลังมากขึ้นในการออกกำลังกาย ผลไม้ที่ผมแนะนำให้กินเป็นหลักนะครับนั่นก็คือกล้วยแอปเปิลสาลี่แตงโมและก็ส้มเป็นต้น ซึ่งเราควรกินผลไม้สดนะครับไม่ปั่นหรือว่าปั่นแยกกากจะดีที่สุดครับในการกินผลไม้ระหว่างการลดไขมันนะครับผมแนะนำให้เพื่อนกะปริมาณให้ดีด้วย ถ้าเพื่อนๆอยากเร่งการเผาผลาญไขมันนะครับปริมาณคาร์โบไฮเดรตที่ผมแนะนำซึ่งรวมผลไม้แล้วจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อย กรัมต่อวัน หรือถ้ามากสุดนะครับก็ไม่ควรเกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัมต่อวันครับต่อมานะครับเพื่อนๆควรเริ่มกินผักมากขึ้นเพื่อที่เราจะได้มีเส้นใยอาหารเพื่อมาช่วยย่อยอาหารโปรตีนสูง และเส้นใยอาหารนะครับก็จะช่วยทำให้เราอิ่มท้องนานขึ้นด้วยสำหรับเพื่อนๆผู้หญิงนะครับผมแนะนำให้กินผักผลไม้เพื่อให้ได้เส้นใยอาหารต่อวันประมาณ สามสิบ กรัม ซึ่งมันก็จะเทียบเท่ากับผักประมาณ ห้าร้อยถึงหกร้อย กรัม และก็แอปเปิลลูกใหญ่ประมาณ สอง ลูกครับการกินอาหารเยอะๆแบบนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่มีปัญหาเกี่ยวกับระบบย่อยอาหารอยู่ เช่นเป็นคนขับถ่ายยากท้องอืดและก็ท้องเสียอยู่เป็นประจำอยู่แล้ว เราอาจจะต้องระวังด้วยนะครับเพราะการกินอาหารที่มีเส้นใยอาหารสูง อาจจะทำให้อาการแย่ลงได้ ผมแนะนำให้ปรึกษาแพทย์ก่อนดีกว่าครับแน่นอนครับว่าปริมาณเส้นใยอาหารที่ผมแนะนำต่อวันถือว่าสูงมาก เพื่อนๆอาจจะยังไม่จำเป็นต้องกินให้ถึงนะครับแต่เราพยายามกินให้ได้ใกล้เคียงก็พอแล้วครับประเด็นสำคัญที่ผมอยากฝากไว้ก็คือเราควรเริ่มฝึกที่จะกินผลไม้และก็ผักมากขึ้น และก็เริ่มเรียนรู้ที่จะสังเกตสัญญาณความอิ่มจากการกินอาหารที่มีเส้นใยอาหารสูงด้วย และในระหว่างที่เราอดอาหาร สิบหก ชั่วโมงนะครับเราก็ควรสังเกตด้วยว่าความหิวที่แท้จริงมันเป็นยังไง เพื่อที่เราจะสามารถแยกได้ว่าความอยากและก็ความหิวมันต่างกันยังไงนั่นเองครับเพื่อนๆจะเห็นแล้วนะครับว่าในการกินอาหารเพื่อลดไขมันอาหารโปรตีนสูงถือว่าเป็นอาหารที่สำคัญที่สุด ผมจึงอยากแนะนำให้เพื่อนๆเริ่มกินอาหารโปรตีนสูงมากขึ้น ตั้งเป้าไว้เลยนะครับว่าใน หนึ่ง วันเราควรกินให้ได้ใกล้เคียงประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของปริมาณแคลอรี่ที่ร่างกายต้องการต่อวันให้ได้มากที่สุด ต่อมานะครับเราก็ควรเพิ่มเส้นใยอาหารและก็คาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนที่จะได้จากผักและก็ผลไม้ เพื่อที่จะช่วยในการย่อยอาหารและก็การขับถ่ายให้เป็นไปได้ดีนั่นเองครับท้ายสุดนะครับในการมี cheat meal ในแต่ละอาทิตย์การกินอาหารที่มีโปรตีนสูงไปก่อนเป็นมื้อแรกจะช่วยให้เราควบคุมปริมาณอาหารขยะได้ดีขึ้น และเราก็จะรู้สึกพอใจกับอาหารที่กินเข้าไปมากขึ้นด้วยครับถ้าเพื่อนๆยังมีคำถามหรือข้อสงสัยอะไรนะครับคอมเมนต์หรือว่ามาแชร์ประสบการณ์ได้เลยที่ด้านล่าง และถ้าตอนนี้นะครับเพื่อนๆมีเป้าหมายที่อยากจะลดน้ำหนักลดไขมัน อยากจะเริ่มทำ Intermittent Fasting สิบหกทับแปด อย่างถูกวิธี แอดไลน์มาตามลิงก์ด้านล่างมาพูดคุยแล้วก็ปรึกษาได้ก่อนฟรี และถ้าเคมีเราตรงกันนะครับผมก็มีคอร์สออนไลน์ที่เหมาะสมกับความฟิตทุกระดับของเพื่อนๆสำหรับ episode นี้ผมโค้ชเคขอตัวก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ใน episode หน้าสวัสดีครับ